เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา Recap นะครับ ในส่วนของการเล่น Sylas Legendary Comp นะครับ ซึ่งเป็น comp ที่เก่งมากๆนะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าใน comp ของเรานะครับทุกคน CC เยอะจัดๆเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเล่นเนี่ยค่อนข้างใช้เงื่อนไขเยอะมากๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงนะ Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น มาดูกันที่ augment แรกเลยครับ เป็น augment ระดับเงินนั่นเองฮะ หยิบ Licking Move ดีไหม เพราะว่าบอร์ดค่อนข้างตึงมากๆ ธนูก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าถ้าหยิบ Licking Move เนี่ย เลือดเราจะลดลงไปนะ แต่ว่าได้รับทองอีก สามสิบ ผมว่าบีบไปเลยแล้วกันนะ ก็บอร์ดเนี่ยค่อนข้างแพ้เยอะผมคิดเนี่ยดูดิ แพ้ผมเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดผมการันตีอัปเกรดอยู่แล้ว ถ้ามันไม่อัปเกรดนี่คือหนักนะครับ ดาวานเก็บไว้ด้วยนะครับ ทุกคนเราต้องการทำสองดาวนะครับ แล้วก็ขายทิ้งเนาะโอเค ลงไปแบบนี้ก่อนครับ เปิดในส่วนของ Defender บอร์ดค่อนข้างตึงครับ แล้วก็เอเวโก้เนี่ยมันถือของได้ทั้ง เอ ดี เอ พี เลย เลือกที่จะทำกากอยไปเลยนะครับบอร์ดค่อนข้างดีอยู่ฮะ ถ้าชนะห้า win streak ได้เนี่ยจะดีมากๆครับ รอบนี้ครับมาเจอในส่วนของเขาเล่นเป็นไอ้นี่นะทุกคนอเฟริออนะ ตัวต้นเกมที่แบบมีเจาะเกาะเลยค่อนข้างดีนะแต่ว่าสองดาวเราค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็แพรเรายังเก็บไว้อยู่ตะวันลงไปรอปักธงนี่โล่ครับ แล้วก็จะ speed ครับวีโก้เราก็ซอยไปได้เลยครับ ตรงนี้ทำ damage ไปเรื่อยๆไหลไปครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอเฟริออนเองชนะไปครับ
They are, the harder I.
มาที่สองขีดหกเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้ผมเปลี่ยนตัวแท้งเป็นจาวานแล้วใส่กากอยนะครับ แล้วก็ทำเป็นกุนซูไปแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่น Legendary Comp นะ แล้วก็นี่ทำดีมากครับ ตรงนี้คือสี่ win streak นะครับ ทุกคนแล้วก็บอร์ดค่อนข้างอัปเกรดเยอะเลยทีเดียวนะ น่าจะพอสู้ได้อยู่นะทุกคน ถ้าชนะตรงนี้ได้เนี่ยจะดีมากๆครับ และรอบนี้ครับมาเจอในส่วนของวอยครับ ทุกคนโอ้บอร์ดเขาไม่มีอะไรเขาน่าจะได้เป็นฝั่งแพ้ ผมชนะตรงนี้แน่นอนผมคิดว่าไม่น่าแพ้นะ ก็เป็นกุนซูด้วยครับ เป็นสเกลลิกแต่ว่าโดน เฮ้ย โดน target แปลกๆมันอะเอาดี เอาดีพี่ เฮ้ย เอาบอร์ดเขาไม่มีอะไรเลยนะ โอ้ ผม position ไม่ดีแน่เลยทุกคนงานหยาบอยู่ครับ แล้วไหลไปตีตรงนี้ ไหวไหมครับ เอ้า ตอนแรกเหมือนจะชนะ เฮ้ย เอาแพ้เฉยบอร์ดเขาดู อ้าว แพ้เฉยทุกคน โอ้โห ผมว่าไอ้ด็อกเตอร์บุนโดเนี่ยแม่งแปลกๆไม่อึดเกินต้นเกมเนี่ย โอ้ เอาเป็นเรื่องเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ ซื้อไซออนมาเดี๋ยวเรา cap ใหม่ ผม cap ใหม่ไปเลยครับ เมื่อกี้มันแพ้ได้ไงวะ โอเค แล้วมีทาริกมาครับทุกคน ตรงนี้ผมเลิกขายจาวานไปแล้วนะ เราขายก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ stabilize board ไปเรื่อยๆให้มันตึงที่สุดนะครับ ขายก่อนได้ไม่จำเป็นต้องขายพร้อมกันนะครับ โอเค แล้วก็ผมน่าจะ slam item ไปหมดเลยนะ โอเค จะได้ win streak นะครับ เมื่อกี้แม่งแพ้เฉยไม่น่าแพ้ แล้วรอบนี้ครับมาเจอบิวอเทอร์ครับเกฟสองดาวแล้วใส่ในส่วนของกุนซูแล้วก็ ไอ อี ห้อยธนูไว้ ผมคิดว่าคนนี้ผมอาจจะไม่ไหวแม้ว่าจะได้ในส่วนของทาริกแล้ว ทาริกเนี่ยนะครับจริงๆคือต้องให้น้องตายช้าๆนะ เพราะว่าเขามี passive นะทำให้ตัวของเราเนี่ยอึดขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรแท้งดีกว่าทาริกเนาะนะครับ ผมก็โอ้โหเนี่ยมาติรุสสองด้วยครับไม่ไหวครับ แพ้ไปครับ มาดูกันที่อามินอันที่สองครับ เป็นทองนะครับทุกคน โอเค ผมว่าเราโลหาอันดีๆได้นะครับ เอโลไปเลยครับ Epic roll down นี่น่าสนใจมากครับ ผมว่าผมหยิบไปเลยดีกว่า ขึ้นแปดได้แล้วก็ได้ stabilize แน่นอนครับ กดเลเวลไปครับ ลงไป โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อนฮะ ทำอะไรไม่ได้ครับ มาที่สามขีดสามเลยครับ ได้เงินจาก Rigging Move แล้วบอกเลยว่ารวยมากๆครับ กดเลเวลไปเลยแล้วกันนะ ให้มันรู้เรื่องรู้ราวครับ ลงปุ๊บ เปิด ไอ้นี่นะครับ ได้แกงแพงมาด้วย ผมว่าผม drop เฮิร์บได้ แต่ว่าเปิดบีวอเตอร์ โอเคแบบไหนดีกว่ากันครับ โอเคผมเอาแบบนี้แล้วกัน ไปครับ แล้วก็ย้าย item ผมจะให้ทาริกตายช้าๆนะทุกคนผมเลยแบบนั้นนะ แล้วก็นี่เวลเจ็ดแล้วครับ ผมเลือกใส่ item ให้วีโก้ก่อนเพราะว่าอะไร ถ้าเราขึ้นมาเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ให้เราใส่กากอยนะ อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะ เพื่อที่จะได้ mini tank นะครับ ก็คือสกาเนอร์ครับ ผมเลยกดเจ็ดมาเลยไง อีคอนบาทหนึ่งมัน no diff นะครับ แล้วก็ใส่ให้วีโก้ไปเลย พอได้สกาเนอร์แล้วอะโอ้โห บอร์ดเราได้ตัว ซี ซี แล้วหนึ่งตัวใช่ไหม ตรงนี้ชนะไปครับ โอเค ได้สกาเนอร์แล้วครับ ของในวงตรงนี้เอาอะไรเพิ่มดี เอาเบลเวตไหมอา stabilize ครับเบลเวตใน golden เก่งมาก กลับมาลองแล้วครับ มีสกาเนอร์ มีลักเก็บไว้ได้นะ ผมว่าผมขายไปเลยครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ไหม ฮาริก ผมว่าเปลี่ยนเป็นเบลเวตได้ แต่เรา cap เป็นเบลเวต comp ก่อนถูกปะ น่าจะเป็น choice ที่ดี ลักเก็บไว้ได้ครับ มีบีวอเตอร์ลืมซื้อครับเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราซื้อมาขายครับ ไอเทมไปก่อน สกาเนอร์เป็นแท้งไปนะเจอในส่วนของคนนี้มี ซิงค์ครับ แต่ซิงค์ไม่ใช่ meta นะผมว่าไหวอยู่ จริงคือต้องเก็บลักไว้ด้วยนะทุกคนตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าเก็บลักมันมันจนไปนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยหาลักสองก็ได้ครับ เอา cap ให้มันเป็นเบลเวตไปก่อนนะเบลเวตคอมไปก่อน ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง งั้นเราถือเนี่ยเราจะเงินจมนะทุกคน ต้องคำนวณดีๆนะ เพราะว่าเงื่อนไขแรกเนาะก็คือสกาเนอร์นะต้องมีกากอยด้วยนะทุกคนเนี่ยผมโอเค ผมเลือกเก็บอยู่ดีนะ ผมเอาบีวอเตอร์มาขายทำ econ econ รัวๆครับเนี่ยเราได้ดาวินมาครับอย่างนี้เป็นเรื่องนะ แต่ว่า drop เนี่ยดูดิปะ drop บูเซอร์หาย แต่รอบนี้ครับมาเจอยูนาร่าสองกุนซูครับไม่มี damage นะแบบนี้ตั้งบอร์ดมาเป็นเดมาเซีย แต่ได้ยูนาร่ามาที่เลเวลเจ็ดแล้ว roll down ไปแล้วเหลือสิบบาทครับเอเวตรงนี้เป็นกุนซูเหมือนกันสกาเนอร์ซีซีเนี่ยดูดิสกาเนอร์มันเก่งครับทุกคนเงื่อนไขแรกคือผมจบแล้วนะครับกากอยเนาะ ถามว่าจริงๆมันจำเป็นไหม สกาเนอร์ในบอร์ด legend ผมว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ แต่ว่าตัวมันเก่งอะ่ะ เนี่ยดูดิ มันโล่ขาวแล้วมันก็ซีซีอีกอะ่ะมันจะตายนะเมื่อกี้มันได้ซีซีคือเขาเสีย value position ด้วยเนี่ย ผมกลับมาชนะเฉยเลยครับ โอเคครับสี่ win streak เข้ารอบมอนครับ เป็นเรื่องอยู่นะ เมื่อกี้คือจะห้าแล้วแม่งแพ้ โอเคโอเคครับ ตรงนี้ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ BeeChilling ของก็ได้อยู่เลยนะ ว่าผมกดแปดไปเลยครับ โอเค โลยี่สิบสามโลครับ จากไอ้นี่นะ augment อันที่สองครับไปครับโล เก็บครบให้จบก่อน cap เป็นเบลเวตไปก่อนได้ครับ BeeChilling แล้วลักมากาเลนมาขายลักทิ้งได้กดล็อกไปหนึ่งครับ โอ้แล้วใช้มาหน้าออกแบบนี้เป็นเรื่องฮะโอเคค่อยๆ cap ค่อยๆ cap ไปครับ โอ้แล้วกาเลนมาครับ แล้วเรียบร้อยดิแล้วไซรัสมา เนี่ย นี่ augment สุดโกงนะ ผมบอกก่อน ผมทำใน short ผมบอกเลยว่า augment นี้แทบแม่งโกงอยู่นะ โอเคครับ ได้ roll down แบบบึ้มๆอย่างเงี้ย โอ้โห cap เรียบร้อยเลยฮะแล้วยังมีเงินอีกสามสิบครับ ไปครับเวทไม่สองไม่เป็นไรครับ ไอเทมก็ตึงอยู่ฮะ โอเคไหลไปครับไหลไป นี่ครับ อย่างน้อยสกาเนอร์สองผมว่าไหวอยู่ แล้วดาวิน drop เงินมาแบบนี้หนึ่งห้า win streak แบบนี้เป็นเรื่องเลย กดล็อกดาเลียสครับ เราใช้ดาเลียสนะฮะทุกคนเพราะว่าเป็น defender นะ Celestial Blessing ได้อยู่แต่ว่าอยากได้เงินไหมอากิโกบอาจจะไม่ใช่ เอ้ย Call to Chaos เหรอ ส่วนมนต์แล้วไปจริง ๆ อันกลางเก่งมากครับ นี่ได้ไซรัสแล้วได้เซอร์เวน โอเค ผมว่าผม cap ใหม่ได้ฮะ โอเค Call to Chaos ได้อันนี้เหรอเนี่ย ได้เงินมา โอ้ ของแสงแล้วเนี่ย Radiant เลยครับ ไปครับเจาะเกาะแสงโอเค cap ใหม่ได้ ว่า roll ได้อุ้ยได้ฟิดเดิลครับ โอเค ลงไปครับ ไอ้นี้แทน แทนเซอร์เวนเหรอ โอเคแทนนี้แล้วกันนะ เอเวทสองได้ เราค่อยขึ้นโอเค แล้วสองจริงเนี่ย เนี่ยเบลเวตคือคอมทางผ่านนะทุกคน ผมปลดล็อกเงื่อนไขไปแล้วนะสองเงื่อนไขสุดยากก็คือกากอยนะครับแล้วก็ไซรัสครับ ไปครับตรงนี้มีน็อกซัดด้วยฮะ ครับค่อยๆ cap เบลเวตสองแบบนี้มันจัดครับ อาเมนที่สองเนี่ยผมหยิบทุกครั้งนะแทบจะการันตี top four เลย ถ้าเราแบบไม่ได้เล่นพลาดเยอะจนเกินไปนะเพราะว่ามันได้ roll แบบที่เลเวลแปดเยอะขนาดนั้นนะเออทุกคนระหว่างนี้ก็เก็บเงินหรือจะ roll ก็ได้นะ ยังเก้า roll อยู่เลยครับจริงๆน่าจะใช้ของแสงให้ไอ้นี่นะไซรัสนะทุกคนแต่ว่านั่นแหละของแท้งสามชิ้นมัน value ดิ ไปครับตรงนี้ทำ damage โอ้โหสกาเนอร์รวบทีเป็นเรื่องเลยแล้วก็เบลเวตสองดาวแล้วแต่ว่าไม่มี Slayer แล้วไม่เป็นไรครับตรงนี้ ปั๊บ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  โอเคครับเจ็ด win streak ครับผมของในวงตรงนี้หาของให้ไซรัสได้นะทุกคน ที่เป็นดาวก่อนแล้วกันไปต่อกันเลยครับคนนี้บิววอเตอร์ครับ ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร วิเป็นสองกุนซูครับนี่เนี่ยไซรัสมันก็เป็นตัวแทงเว้ยทุกคนเห็นปะ แล้วก็เป็นทั้ง damage ด้วยเป็นซีซีด้วยอ่ะมันน้องมีสาม skill มันเลยโกงครับโอ้โหแล้วจะเว้น drop เงินให้อีกเหรอเป็นเรื่องนะอย่างนี้ damage ไปครับโอ้โหซีซีเยอะจัดครับ comp เราอ่ะฝ่ายนี้คือไม่ได้เล่นนะถ้าเรา cap มา comp นี้ได้นะ โอเคครับเก็บเงินไปนี่คือผมไม่มี combat เลยนะ comp ผมเนี่ย ยังมีเก้า roll อยู่ค่อยๆกดเวลไปครับชนะตรงนี้ได้บอกเลยว่าจะดีมากๆครับมันจะในส่วนของคอมวอยรอขึ้นสิบแน่นอนเขาเก็บอินเวสเต็ดไว้ครับ เอาวะคนนี้น่าจะเป็นบารอนนะ นี่ก็ทำ damage ไปเรื่อยเบเวตเรายังช่วยทำ damage ได้อยู่ไปครับไหลไปซีซีจากไซรัสครับ ตีในส่วนของริเพอรัล นี่ ไซรัสลวงด้วยอะตัวอะไรไม่รู้ไม่โคตรโกง กดยากแหละคนโกงตรงนี้ชนะไปครับ แต่ผมเคยเล่นไซรัสสองดาวแพ้นะไอ้ที่ห้าจะรู้อะไปลุกครับเก้า win streak อ๋อนตรงนี้ drop หาของให้ไซรัสกันดีกว่าครับ โอเคผมว่าผมกดเลเวลไปเลยรวยมากครับเก้า roll สกาเนอร์สองครับ cap ใหม่ อาเซียอาจจะไม่ได้ใช้เซอร์เวนสองดาเรเก็บไว้ได้ โอเคไซรัสครับ
Prison can hold me.
ไปโอเคไซรัสสองครับ อุ้ยแล้วออกอีกเหรอเนี่ยเอาดีพี่
No prison can hold me.
แต่ว่าเซนนาหายไปไหนเนี่ย โอเค ลงอันนี้ไปก่อนฮะ ไอเทมตรงนี้เปิดเลยหยิบเป็นล็อต ไปเป็นจู เฮ้ยดีเปล่าวะเนี่ยไม่เป็นไรทำไปน้องโดดไปไหนวะนะโอเค โชจินทุบเหรอเนี่ย จริงโชจินก็ใช้ได้หรือวะ โอเคผมทำไปเลยครับเดี๋ยวรอใส่ให้เซนนา โอ้ไหลไปแล้วครับ ซีซีเยอะจริงครับ BeeChilling ตรงนี้ฟิดเดิลอีกฮะโอเค
I aim to
โอเคขายไอ้นี่ไปครับ
You ready?
ไม่ทำสามนะแอปเรื่อยๆครับ BeeChilling อยากได้เคนเดตสักตัวใส่เซนนาไปครับ แต่รอบนี้ครับมาเจอ ไอโอเนียครับ ไปครับทานาเมตแต่รัดฉีดไปก่อนแรงมากครับคลีซีซีครับโอ้โหซีซีแบบรัวๆมองไฟใช่ไม่รู้เรื่องเซนาบัฟก่อให้ตรงนี้คือคอมนี้เนี่ยมันรวมแบบตัวโกงอะสกาเนอร์ว่าไงดูดิ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหเหลือเซตสองดาวครับแต่ยังไงแต่ยังไงนี่ครับเรียบร้อยครับ แต่ละสองคือ นั่นแหละนะครับทุกคน คอมนี้เนี่ยผมเล่นบ่อยนะถ้า spot มาได้คือผมมาคือ ผมว่ามันเก่งที่สุดแล้วนะครับแต่มันเล่นยากนิดนึงนะ ซีซีมันเยอะอะโอเคฮะโหไซรัสออกอีกแล้ว มียี่สิบครับ ดาวนิดนึงคนนี้จะเล่นเป็นบารอน โอเคผมว่าได้อยู่ฮะเราโล อยากได้เคนเดต โอเคแล้วมาครับผมว่าผม nerf เลย
All your life has left you see.
นี่ ไงจบคอมแบบสวยๆไปเด้เซนนาแพ้ครับ เจอไป
I aim to purify.
You ready?
โอเค ได้ item best in slot เคนเดตด้วยครับ BeeChilling นี้รอขึ้นสิบครับน่าจะ ไหวนะ ครับทัน damage เรื่อยๆ ไปก่อนครับโอ้มองซีซีรวบเซนาโลขาวแล้วเคนเนตไปกลางวง damage ครับ ปบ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  ฉีดเบลเวตโอ้โหแล้ว drop เงินอีกครับดาเวนโอ้ตั้งแต่ผม cap board นี้คือเป็นเรื่องทุกคนนะ ของในวงตรงนี้ลาบาดอนโอ้โหไม่ได้ครับเอาเลยดีเอ็ดออฟไนท์แล้วกัน ไปยิงใจแอนก็ไม่แย่นะโอเคครับตรงนี้จะ roll หรือเก็บเงินก็ได้ครับ roll แล้วกันนะ เอ็มก่อน ไปครับหายตู้ และรอบนี้ครับมาเจออุ้ยคนนี้ก็ท้ายผมอยู่นะแต่ว่าเขาเล่นเป็น อาร์ ซี ครับบอร์ดผมเก่งกว่าแน่นอนเพราะว่าผมเป็นไซรัสนะแล้วก็รวบซีซีกันเขาก็มีสกาเนอร์เหมือนกันแล้วไซรัสผมฉีกกลับหลังเฉยครับไชวาน่าเขายังไม่สองทำ damage ไปเรื่อยโอ้โอ้สกาเนอร์ซีซีอีกทีนึงครับ เหลือในส่วนของไซรัสที่หันหลังให้ศัตรูแล้วฉีกไปก่อนครับหายไปเลยฮะโอ้ทำ damage ไปเรื่อยแล้วเรียบร้อยเลยฮะ
How one dies shows how one lived.
เอาว่ะ ไซรัสสองอะ บ้าจัดอือหือ เอนเดดดาวเดียว damage โคตรเยอะแต่สองคนสุดท้ายครับ นี่น่าจะ รอไปเล่นเป็นบารอนนะ มิดเดิลอัพครับผม มาต่อเลยเวลสิบแล้วบารอนสองแล้วด้วยครับโอ้โหไหวไหมไม่รู้ครับ BeeChilling ซีซีไปก่อนครับไซรัสแล้วบารอนมุดขึ้นมาเซนายิงครับ โอเคแล้วดาเวนดอกเงินซีซีเราเยอะเหลือเกินฮะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าโดน target แล้วบารอนตรงนั้นยังไม่เป็นอะไรนะนี่แล้วซีซีอีกสักทีใส่ไคซ่าครับก็ทำ damage ไปเรื่อยบารอนคือเลือดอย่างเยอะฮะยังติดในส่วนของสกาเนอร์แล้วเซนาเรายังไงยังไงเหมือนจะไม่ไหวครับบารอนก็เดือดอยู่ฮะ โอ้โหบารอนสองดาวด้วยครับ แต่เรายัง cap ได้ดีอยู่นี้เชื่อมั่นหอนมังกรตรงนี้ผมอยากได้ของ damage อีกนะ
I see what the darkness is afraid of.
เอเปิดปุ๊บ คิว เอส ละกันกันซีซีครับ โตได้ครับยัง cap ได้อีกฮะไซรัสออกค่อนข้างเยอะแต่ว่า carry เราคือเซนนากับเคนเดตไม่มีแม้แต่แพ้เลยแล้วเซนนาฮิตไปก่อนครับเคนเดตรอสองสองหน่อยนี่เวลเก้าจริงหรือเปล่าโอเคแล้วมาเลยครับบ่นปุ๊บมาปั๊บแล้วฮิตทั้งบอร์ดครับอย่างนี้เป็นเรื่องเลยฮะ ใส่คิวเอสไปเอ็หรอนะจริงคือผมว่าไม่ต้องละนะ มีคิวเอสแล้วอะ ไปครับเจอบารอนกันต่อฮะโอ้แล้วรีโพโรจะสามครับแล้วบารอนสองดาวสองตัวครับเอาว่างานหยาบหรือเปล่านี่แล้วซีซีไปก่อนครับจังหวะหนึ่งแล้วเราเป็นดีเจอรี่คอม ทำ damage ไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วแรงเหลือเกินครับบารอนสองตัว หรือว่าไหวหรือเปล่าแล้วรีโพโรจะสามเนี่ยเอาดีโอ้โหแล้ว เฮ้ยเอาดีพี่บารอนสองตัวแล้วตัวนั้นคืออะไรอะ ปุ๊บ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 ห้องเดือดจัดฮะ โอเค รวบอืมโอเค เดี๋ยวรีพอลโลดีน้อง ขอขึ้นสิบดีกว่าครับเพราะว่าผม อันนี้รีพอลโลไม่ได้ด้วยนะ มาต่อกันเลยครับบารอนสองดาวสองตัว item ครบทุกตัวครับเอาว่ะเป็นเรื่องแน่นอนครับ BeeChilling โดนบารอนแบบนี้ไอ้หนอนอวกาศเป็นนา buff โลขาวไปก่อนครับแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆบารอนเลือดเยอะเหลือเกิน damage ไปครับบารอนเหลือหนอนยักษ์ ทำ damage ครับอุ้ยแรงมากครับเฮ้ยเอาดีพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห damage damage ไม่พอครับงานหยาบอยู่ฮะโอ้โหแรงเหลือเกินฮะ โอ้โห ห้องอย่างตึงฮะแล้วผม cap อะไรไม่ได้แล้วนะ cap หมดแล้วแล้วผมสู้ไม่ได้ครับให้ให้เซเว่นดีไหมหรือมันไม่ใช่วะ ไปกันต่อครับเขาว่างฝั่งนั้น ดูไหวหรือเปล่าแล้วซีซีไปก่อนครับจังหวะหนึ่ง แต่เวนเราไม่ได้รับแทงโอ้โหแล้วบารอนแม่งคือพอมันใช้ skill พร้อมกันเนี่ยบอร์ดผมคือแทบหายหมดเลยนะโดยเฉพาะเคนเดนเนี่ย ครับตัว damage ผม เนี่ยดูดิ พอไอ ลงหัว
Not here, not.
อุ้ยแรงมากพี่โอ้ยแรงจัดโอ้ย โอ้ ทิพหายแล้ว ของในวงตรงนี้ครับหยิบเป็นตีฟโคบแล้วกันต้องการ damage เพิ่มเติมครับ BeeChilling แล้วเงินผม ไม่พอผม cap หมดแล้วนะ แต่ให้ฟิดเดิลไปครับ โอ้เอลีโพโลจะคิดแบบว่าโอเคครับผมเปลี่ยน ปุ๊บ โอ้โหเราได้นาชอดีจัดครับ damage บึ้มบึ้มครับ damage เราขาดเยอะมากนะทุกคน ที่เราแพ้เยอะเนี่ยเพราะว่า damage เราปิดบารอนไม่ได้นะ โอเคครับแล้ววาง position ตรงนี้บอกเลยว่าดีมากครับเพราะว่าได้ target ในส่วนของบารอนแล้วซีซีไปก่อนจังหวะหนึ่งบารอนไม่โดนครับแล้วก็การเดินรวบขึ้นมาเทนารับโล่ขาวให้ damage ค่อนข้างกลับมาแล้วครับ damage ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีในส่วนของฟิดเดิลใส่จูด้วยเทมตรงนี้ก็โอ้โหโอ้ โอเคเป็นเรื่องไหมเป็นเรื่องหรือเปล่าเอาดีเหลือบารอนตัวเดียวครับแล้วทำ damage แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหอันนี้คือ position diff ด้วยนะแล้วก็เราหา item damage มาเติมด้วยนะเกือบแพ้อยู่นะไอ้บารอนสองดาวสองตัวเนี่ยโอเคครับ โอ้ อืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับ โอเคก่อนจะจากไปไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้เจอกันบ่อยๆครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับสวัสดีครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝากที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันทีและยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับเวลาเปิด shop หาตัวละครด้านล่างเนี่ยจะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเองโดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับเพียงหนึ่งเข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผลความละเอียดขั้นสูงปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับแบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดลแล้วก็ปรับแต่งครับแล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึกเท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ Fill iPad ได้ shop ด้านล่างแล้วนั่นเองนะถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย